สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมาดามริชชี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ริชชี่จะมาเล่นบาคาร่าให้ดูนะคะ ไปที่เซ็กซี่เหมือนเดิมนะคะ แบบที่เราเคยเล่นกันก็คือเซ็กซี่นะคะอ่ะ ริชชี่จะไปที่ห้องสองนะคะ ทุกคนเนื่องจากตอนนี้เป็นเขาปิงปองอยู่นะคะ เป็นเขาปิงปองอยู่นะ ไม้แรกริชชี่จะใส่ไปที่แดงเลยนะคะ ไม้แรกจะใส่ไปที่แดงรู้ไหมเพราะอะไรคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ เขาปิงเอ่อเขามังกรค่ะทุกคนเขามังกรมันกำลังไหลลงมาอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ถ้ามันเยอะไหลเยอะขนาดนี้แล้วมันก็มีสิทธิ์ที่จะตัดไปที่น้ำเงินได้นะคะ ฉะนั้นริชชี่จะลองแทงไปที่ห้าร้อยก่อน อ่ะยังไง โอ้โหห้ามาแล้วค่ะห้ามาห้ามา กินเป็นที่เรียบร้อยนะคะ กินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไหนลองไหลแดงอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้กำไรอยู่ห้าร้อยนะคะ ไหลแดงไปเลยนะคะ หนึ่งพันนะคะ ริชชี่จะไหลแดงไปหนึ่งพันเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูไม้นี้กันนะคะ เดี๋ยวมาดูไม้นี้กันนะคะ หนึ่งพันบาท แต่ถ้าไม้นี้มันโดนไป มันข้ามไปที่น้ำเงินเงี้ย ริชชี่ก็ไม่ ไม่ค่อยเสียดายเท่าไหร่นะคะ เพราะรู้อยู่แล้วนะคะ มันออกมังกรแดงมาเยอะแล้วนะ ยังไงมันก็ต้องตัดไปที่ ไปที่น้ำเงินอยู่ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไม้นี้นะคะ ไม่ค่อยสบายค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นแบบสี่ห้าไม้ให้ดูนะคะ แค่สี่ไม้ห้าไม้พอนะวันนี้ อ่ะ บวกมาอีกแล้วนะคะ สองพัน บาท บวกมาอีกแล้วค่ะ สองพัน บาท ไม้ต่อไป ไม้ต่อไปลองใส่ไปที่น้ำเงิน สองพัน เลยนะคะ กำไรเล่นเลยนะคะ ใส่ไปที่น้ำเงิน สองพัน เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะบวกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้กำไรริชชี่มี หนึ่งพัน นะคะ อ่ะ สองพัน บาทที่น้ำเงินนะคะ สองพัน บาทที่น้ำเงิน ใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ริชชี่ด้วยนะคะ ใครอยากมีกลุ่มแปดเซียนนำเล่นนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ ใครอยากได้สูตรฟรีทดลองใช้นะคะ สูตรเราสูตรแท้นะคะ เป็นคิดค้นโดยเซียนนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ เรามีสูตรให้ลองใช้ฟรีนะคะ อ่า บวกอีกแล้วนะคะ บวกอีกแล้ว สองพัน บาท บวกอีกแล้ว สองพัน บาทนะคะ ตอนนี้ริชชี่จะกำไรอยู่ที่ อ่า สามพัน นะคะทุกคน สามพัน ป่ะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาคิดกันอีกทีนะคะ ไม้ต่อไปนะคะ ใส่ไปที่แดง หนึ่งพัน ไปแล้วนะคะ ใส่ไปที่แดง หนึ่งพัน นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูไม้นี้นะคะ เดี๋ยวมาดูไม้นี้ หนึ่งพัน นะคะ สี่ อ่ะยังไง โอ้โห ป๊อกแปดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ป๊อกแปดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ วันนี้เฮงมากๆ บอกเลยวันนี้เฮงมากๆ ยังไง วัน วันนี้ก็จะมาแบบว่ารีบๆเลยนะทุกคน ไปไม้สุดท้ายเลยนะคะ ถ้าบวกก็คือเลิกนะคะ ถ้าบวกก็คือเลิกนะคะ ไม้สุดท้ายนะคะ ริชชี่ขอใส่ไปที่น้ำเงินแล้วนะคะ ใส่น้ำเงินไปเลย หนึ่งพัน บาทนะคะ ถ้าบวกก็เลิกนะคะ ถ้าบวกก็เลิกนะ ตอนนี้กำไรริชชี่ประมาณ อ่า ประมาณ สี่พัน ห้าพัน นะทุกคน ประมาณ สี่พัน ห้าพัน นะคะทุกคน สี่พันห้า ห้าพันห้า ค่ะทุกคน กำไรของริชชี่ ห้าพันห้า อ่ะเดี๋ยวมาดูไม้นี้ยังไงนะคะ ไม้นี้ยังไง โอ้โห บวกมาอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคน ยังไงริชชี่ต้องขอไปก่อนนะคะ วันนี้เราจะมาแทงแบบ สี่ห้า ไม้ให้ดูนะ นี่ก็คือการนำเล่นของเราในห้องไลน์ก็จะประมาณนี้นะคะ นำเล่นไม่กี่ไม้นะคะ แค่คุณรู้จักพอคุณก็บวกได้นะคะ สวัสดีค่ะ